สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคน มา ใส่จระเข้นะครับผม วันนี้ผมก็ได้พาทีมงานผมมาใส่นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รอรับชมได้เลยครับ ว่าจะถูกหรือเปล่าครับจระเข้หิวจระเข้ครับไป ตอนนี้เราก็กำลังขุดขุดใส่ให้มันเข้ามานะครับ เพื่อเราจะใส่เหยื่อตรงนี้นะครับท่านผู้ชม หายเกลี้ยงเลยนะครับ ถ้าจระเข้มันจะเข้ามา มันจะเข้ามาในนี้นะครับ มันจะกินเหยื่อครับ ทำให้เกลี้ยงนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องๆผมใส่เหยื่อนะครับ
អត់និយាយទេ
ไปครับ เราดูเลยครับท่านผู้ชม
ដាក់គឺ
ประมาณนี้นะครับ
ទូយ៉ាងទូយ៉ាង ទូយ៉ាង
โอเคครับท่านผู้ชมปะเราไปทำหลังต่อไปเลยครับ ตามมาครับ
ទៅក្រុងក្រោយទៅ
เราก็ทำตรงนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับมาดูครับ อันนี้รอยกบนะครับ นี่ท่านผู้ชมครับ ที่จริงแล้วผมไม่ได้ใส่จระเข้นะครับ ใส่กบนะครับ ยกเล่นเฉยๆครับ
มีคนชอบมือ อายุอาวีวีวี ดับมือเล็ก
มา
วิ่ง
ประมาณนี้นะครับ
เรือผ่าบา
ประมาณนี้นะครับผมไป เดี๋ยวให้น้องๆผมใส่นะครับ ต่อมาเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็น ป่าน้ำชีนะครับ แต่เรามาใส่ ร่องที่น้ำท่วมมาครับ เป็นน้ำค้างอยู่ครับมันมีกบเยอะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการใส่เลยครับ ไป โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราใส่เหยื่อแบบนี้นะครับประมาณนี้ครับ ปล่อยปล่อยหางมันยาวๆเลยนะครับกบจะได้รู้ว่ามันเป็น ศัตรูที่มันจะกิน ประมาณนี้นะครับ ยิงแข็งมาเลยท่านผู้ชม อู้ ท่านผู้ชมครับเรียบร้อย เกือบหักครับนี่หักเลยครับ โอ้ ดินแข็งมากเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะใส่มุมนี้มาคนนี้ก็ได้ครับ จะใส่มุมนี้นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ได้ครับเตี้ยกว่านี้อีกครับ เอา ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไป ไปหลังต่อไปกันเลย เดี๋ยวให้น้องผมใส่นะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็รีบใส่ตรงนี้ให้เสร็จเลยนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอุ้ย เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ไป ไปล้างที่สองเลยครับเราขออาเบ็ดไปนึงนะครับ
เลิกโลก
โอเคครับผมแล้วก็ใส่เหยื่อเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไปใส่เบ็ดให้เสร็จก่อนนะครับ มันจะมืดแล้วครับ ดูท้องฟ้าจะตก ตกดินแล้วครับ เดี๋ยวขอเวลาไปใส่เบ็ดให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนเจอกันนะครับไป โอเคครับผมก็สวัสดียามดึกกันนะครับ ก็ พาทุกคนมายามเบ็ดกันนะครับ ที่ใส่ไว้ตอนเย็นครับไปไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวขอเอาไฟฉายก่อนนะครับ ตามชม ตามมาเลยครับ แป๊บนึงนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ตุ๊โทรศัพท์กัน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยท่านผู้ชม ตรงนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเรียบร้อย นี่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวตาม
เรียบร้อยครับตัวหนึ่งครับ หมายแรกก็หมายเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอสักรูปนะครับ โอเคครับ
anh chưa luôn là nuông riêng cả chương này cả chương này cả chương này
ไปจะว่า ไปจะว่า
ตู้มันเองกันบ้าน
ไปจะว่าไปจะ
ยืรูด
น้องคุยจิ
มือทองมันเอง
อยากถ่ายเป็นนักสร้าง
แต่กระเป๋า
เดี๋ยวมาดูเขาดู
เจ็บนั่นเจ็บนั่นเอาอะไรเลย
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม หนึ่งตัวครับเดี๋ยวต่อเลยครับใส่เหยื่อต่อเลยครับ
กี่มันครับตีใครจะครับ ตุกบ ที่ที่
เรียบร้อยแล้วครับปะ หลังที่สองเลยครับ ตัวนี้ก็
ไก่เลยด้วยไก่เลยด้วย
ก็ขาดครับตัวนี้ขาดขาดแล้วครับท่านผู้ชม รอยมันดิ้นครับ ใส่ต่อเลยครับ ประมาณนี้นะครับ
ตั้งเป็นให้ได้เป็นยีดเด็ดสู้ไปเลย
ไปต่อแล้วครับ
คือสุดท้าย คือสุดท้ายในสุดท้าย เป็นไง
ท่านผู้ชมมาครับตามมาครับ
น้ำหยดของเรา โอเคครับ นี่ครับ มีนานบอ
ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะบูดว่ะ
ตรงนี้ก็หลุดอีกแล้วครับ อันนี้ก็หลุดอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ลูกระบูดว่ะ ไม่อยู่ดีๆเลย ได้
ไปครับไปต่อเลยครับ เหยื่อหมดครับเดี๋ยวให้น้องผมเติมครับ หนึ่งแต้มครับ
ได้แต่ยังอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวพบเลยเดี๋ยวตัวตรองมันเติมลุย
เออว้าไป
โอ้ยชุดน้ำมีปลากัดด้วยดิมีมีเซน
รอยใหญ่ครับรอยใหญ่
นี่นะครับรอยเท้ามันครับ
โอเคครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ มาไม้ที่สองแล้วครับ มาชมกันครับว่าจะถูกหรือหรือหรือว่าอะไรครับ
ไม่ถูกเลยครับ
ตกใจ
ไม่นานเลย
ทีมงานครับทีมงาน
ทีมงานคุณภาพ
ได้เยอะอยู่นะครับ
โอ้
นี่ครับท่านผู้ชม
ว้าวเยอะเยอะหมด เยอะยังอยู่ครับพี่น้อง
ได้อยู่นะครับว่า หลังหลังแรกโอ้โหท่านผู้ชม โคตรหมาเลยครับเกือบทุกเบ็ดเลยครับผม แต่หลังที่สองเนี่ยดูจะเงียบนะครับ
เฮ้ย
โอ้เจริญคุณนี่ด่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเจ้ย
เอออะไรดัน
แต่เราคิดยังไงมันเรียกว่า
ขีดมันมันอะไรไหนเด็ด
มึง มึงยก
เด็ดกัน
นันโดนไม่อยู่
โดด ไม่ได้ซุยสนอยอ่ะ
ไหนเอ้ยเซโนนิม
เตก็ปากนอเตร แต่ซุยเด็กนะเต
อืมง่วงนอน
เอาใส่เยอะด้วยนะพี่
ไม่มาเลยครับ
เบ็ดมันง่วงนอนครับพี่น้อง นี่เหยื่อยังอยู่ครับ
ไหนเอามา
นี่ครับ
วนปี
โอ้นุ่มเพลงเก็บว่ะทับละตรงเฮ้ยเพลงเก็บ
นี่ครับ
เจ๊อยู่ก็ดี
เหยื่อก็ยังอยู่นะครับ
ยี่ซื้อไปแทงยี่ซื้อไปแทง เร็วเฮ้ย
หืม
นู้เพลงลองติ๊กนะ ลองติ๊กลองติ๊กขวาขวาหน่อยนู้นดบหนูคุม
อ๋อ
ไปเก็บไป
ยังไงในบีด
นี่ครับกบท่านผู้ชมเห็นไหม
แต่มันแบคทีเรียแบบฟองเต็มเลย
มองมองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม
ดีมอ่ะ
โอเคครับ ก็ หมดแค่นี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว พี่ก้องนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอ รอช่วงเช้าเลยนะครับผมว่ามันจะโดนหรือเปล่าครับ ว่าจะหมานไหมครับแต่ตอนดึกก็ได้ประมาณหก หกตัวนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับไปเดี๋ยวเจอกันเช้านะครับผม ผมก็พบกันอีกหมายหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันนะว่าจะหมานหรือเปล่าครับนะครับ ไม่โดนครับหมายแรกไม่โดน สองหลังนี้ก็ไม่โดนนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้โดนตอนเมื่อคืนมาแล้วครับ ไปต่อเลยครับท่านผู้ชม โดนครับท่านผู้ชมตรงนี้โดนครับ หลังนี้โดนนะครับท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่นะครับ เออ ไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ
នៅគ្រប់សិន
มันหนีได้ครับท่านผู้ชมไปไปดู ต่อไปเลยครับ โดนครับตรงนี้โดนครับท่านผู้ชม โดนครับโดนครับ ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยครับ คนไปหาเห็ดนะครับท่านผู้ชม มิงมา
ได้แล้วครับท่านผู้ชมตัวเมื่อกี้นะครับ
ตัวเมื่อกี้ได้แล้วครับ <laughs> ใหญ่นะครับ เกือบหนึ่งโลแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปครับไปดูกันครับ อันนี้ไม่ได้ใส่นะครับท่านผู้ชมไป ไม่โดนครับตรงนี้ไม่โดน ไปครับไปกันต่อเลยครับ เอาคำน้ำตา ตรงนี้ก็ไม่โดนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัดไปไออีกหมายนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ก็มาหลังสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพากันไปดูเลยครับว่าจะติดหรือเปล่าครับไป ดูจากทรงแถวนี้น่าจะไม่ติดนะครับ เงียบเลยครับ คนจากทางไป ชาวตรังนึง นะครับท่านผู้ชม โลไปเรื่อยครับ มาครับ ไม่ติดแน่เลยครับท่านผู้ชม เหยื่อยังอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม ไปครับ ไปต่อเลยครับ ไม่โดนครับหลังนี้ไม่โดนสัก หลังเลยครับ ครับ ไม่โดนนะครับหลังนี้ไม่โดนสักหลังเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมปะ เราไปสรุปผลงานกันนะครับท่านผู้ชม ไปครับ นี้ก็สรุปได้ประมาณ สิบตัวขึ้นได้นะครับประมาณหนึ่งโลกว่านะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เบิ่มเลยครับผม สิบตัวกว่านะครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมขอ ขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอ อี พี หน้านะครับผมไป บ๊ายบายครับ